สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ราคาทองคำมีการเคลื่อนไหวเหวี่ยงขึ้นลงรุนแรง หลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ Core ซี พี ไอ ออกมาสูงกว่าที่คาดการณ์ ทำให้ภาพรวมของตลาดเริ่มกังวลว่าเฟดน่าจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกออกไปเป็นเดือนกันยายน โดยล่าสุดตัวเลขแสดงความเชื่อมั่นของ ซี เอ็ม อี Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนักเพียง สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนมิถุนายน ขณะที่กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เมื่อวานนี้ขายออก ศูนย์จุดสองหก ตัน ปัจจุบันถือครองที่ แปดร้อยยี่สิบแปดจุดสี่ห้า ตัน ขณะที่ดัชนีดอลลาร์เมื่อวานนี้เปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์เก้า จุด และทำขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ระดับ หนึ่งร้อยห้าจุดสามศูนย์ จุด ก่อนจะลงมาปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยห้าจุดหนึ่งเก้า จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยห้าจุดหนึ่งห้า จุด ทำให้ค่าเงินบาทกลับมาอ่อนค่าอย่างมาก เปิดที่ระดับ สามสิบหกบาทสามสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์ในเมื่อวานนี้ มาอยู่ที่ระดับ สามสิบหกบาทหกสิบสี่ สตางค์ในเช้านี้ ทำให้ราคาทองคำเหวี่ยงขึ้นลงรุนแรง โดยทำจุดต่ำสุดที่ระดับ สองพันสามร้อยสิบเก้า เหรียญ ก่อนจะดีดกลับขึ้นมาปิดที่ระดับ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง เหรียญ เรียกได้ว่าเหวี่ยงขึ้นไปกว่า สามสิบ เหรียญ ขณะที่เช้านี้ราคาทองคำอยู่ที่ระดับ สองพันสามร้อยสี่สิบสี่ เหรียญอีกครั้ง ท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างสงครามระหว่างอิสราเอลและฮามาสยังดำเนินการต่อไป ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจของไทย คณะกรรมการนโยบายการเงิน มีมติเสียง ห้าต่อสอง ให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ระดับ สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ Core ซี พี ไอ และ Employment Claim คาดว่าจะออกมาลดลงจากเดิม วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำทางเทคนิคดูจะมีช่วงการพักฐานขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุดแถวบริเวณ สองพันสามร้อยหกสิบห้า เหรียญ ก่อนจะมีการเหวี่ยงลงมาทดสอบแนวรับระยะสั้นที่ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เหรียญ โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับที่ระดับ สองพันสามร้อยสามสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เหรียญ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับที่หนึ่ง สองพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญ ขออภัยค่ะ แนวรับที่หนึ่งอยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สองพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่หนึ่ง สองพันสามร้อยหกสิบห้า เหรียญ ต้านที่สอง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ